พวกที่อยากสงบทั้งหลายมันจะไปสงบได้ยังไง มันสร้างเหตุแต่ความทุกข์ความวุ่นวาย บางทีมาถามหลวงพ่อว่าทำยังไงใจจะสงบ มันจะยากอะไรก็เพียงแต่หยุดตัวเอง มันจะสงบได้ยังไงถ้าเราไปคิดไปอยาก แล้วมันจะสงบได้อย่างไร เราเกิดมาเราจะมาเอาอะไร เพราะว่าทุกอย่างมันไม่ได้อยู่แล้ว ที่เราเกิดมาเพราะความโง่ เพราะอวิชชา เราถึงได้เกิดมา เราต้องมาหยุดมาเสียสละ รู้จักอนิจจังว่ามันไม่แน่ไม่เที่ยง ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน มาหยุดให้มันเย็น เราจะได้รู้จักความสงบ ทุกข์เป็นสิ่งที่เรารู้จัก ยิ่งกระโดดโลดเต้นมันก็ยิ่งไปกันใหญ่ ทุกท่านทุกคนให้พากันเข้าใจนะ เราจะได้ถึงพระพุทธเจ้า ถึงพระธรรม ถึงพระอริยสงฆ์ในตัวเอง ทุกท่านทุกคนอย่าไปโง่หาพระภายนอก พระมันต้องเกิดที่เราที่ตัวเรา ที่ใจของเราอย่างนี้ ทุกคนน่ะอย่าไปหาพระภายนอก ต้องมาหาพระภายในตัวเรา เราพยายามคิดให้เกิดปัญญา คือมองเห็นว่าเรามีความแก่เป็นธรรมดา มีความเจ็บเป็นธรรมดา มีความตายเป็นธรรมดา มีความพลัดพรากเป็นธรรมดา มันไม่ใช่เรื่องใหญ่ เรื่องที่เรามายินดีในรูปเสียงกลิ่นรสลาภยศสรรเสริญเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เราต้องรู้จัก เราต้องหยุดตัวเอง เพราะความเคยชิน คนเราจะเลิกเหล้า เลิกเบียร์ เลิกฝิ่นเฮโรอีนกัญชา จะเลิกจากผู้หญิงผู้ชายก็ต้องหยุดตัวเอง หยุดทางกายก่อน แล้วต้องหยุดทางความคิด พยายามหยุดมีเซ็กทางความคิด มีเซ็กทางอารมณ์ เราต้องหยุด เพราะการหยุด เรียกว่าเป็นคำสั่ง เป็นคำสั่งของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็คือตัวเราสั่งเราเนี่ย จิตที่ตื่นรู้ ใจที่มีความรู้ตื่นเบิกบานจะเป็นผู้สั่ง เดี๋ยวสัมมาสมาธิของเราจะตั้งมั่นเข้มแข็ง ใจของเราจะได้สงบ ใจของเราจะได้เย็น ต้องทำติดต่อต่อเนื่องหลายปีหลายเดือนเนี่ย เราจะโทษใครเนี่ย เราแก่เราเจ็บเราตาย จะไปแก้แต่ปลายเหตุ จะไปหาแต่หมอ บางทีหมอไม่ทันใจก็ไปว่าให้หมออีก เราทุกคนต้องเข้าใจ เราเกิดมาเป็นมนุษย์ก็สัปปายะอยู่แล้ว พระธรรมของพระพุทธเจ้าที่ตรัสไว้ให้ทุกคนเข้าใจว่าเราต้องตามธรรมะ เพราะว่าเราเป็นมนุษย์เป็นผู้ที่ประเสริฐ ถือว่าเป็นสัปปายะระดับหนึ่ง เราทำตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ที่พระองค์บำเพ็ญพุทธบารมีมาหลายล้านชาติมาบอกเรา ก็สัปปายะอยู่แล้ว อาหารก็มาจากการที่เรามีความสุขในการทำงาน มีความสุขในการขยันมีความสุขในการรับผิดชอบ มีความสุขในการอดทน มีความสุขหมายถึงไม่ก่อให้เกิดทุกข์อะไร สร้างเหตุสร้างปัจจัยตามหลักวิทยาศาสตร์ อาหารก็สบายสบายอยู่แล้ว เป็นพระเจ้าพระสงฆ์เราปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เราไม่ต้องไปขายเครื่องรางของขลัง ไม่ต้องไปเป็นหมอดูหมอเดา พากันไปดูหมอดูดวงต่อชะตา หาเงินหาสตังค์ มันไปเพิ่มความมืดให้กับประชาชนได้ยังไง ประชาชนเขาก็มืดบอดอยู่แล้ว เรายังไปเพิ่มความมืดบอดให้เขาอีก ยังไปเพิ่มความโง่ให้เขาอีก ด้วยเดรัจฉานวิชาต่างๆเนี่ย